ของประเทศจีนนะครับที่จะต้องการ พัฒนานักเตะของประเทศของเขานะครับและเป็นบทเรียนที่สำคัญผมคิดว่าประเทศไทยนะ น่าจะมีการทำตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยที่ประเทศจีน เขาปรับตัวอย่างไรและทำอย่างไรเกี่ยวกับนักฟุตบอลต่างชาติที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อทำให้นักเตะของประเทศจีน มีโอกาสนะครับที่จะ ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ค้าแข้งระดับโลกได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ และบทเรียนวันนี้นะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะครับใน Chinese Super League หรือประเทศจีนนะครับเขาพยายามพัฒนานักบอลหรือนักฟุตบอลในประเทศของเขานะครับให้ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่สู่ระดับโลกนะครับเขามีการ ปรับตัวนักเตะนะครับที่เป็นตัวต่างชาติเดี๋ยวรายละเอียดอันเนี้ย โค้ชเตี้ยนะครับจะมาอัปเดตแต่ว่า บทเรียนเนี้ยนะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยนะครับเพราะว่า ลีกของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่งนักเตะต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกประเทศเนาะที่เป็นเนื้อหอมนะครับ
ใช่ครับ
ของระดับเอเชียเลยนะครับที่นักเตะต่างชาติเข้ามาเตะกันเยอะนะครับ แต่ประเทศจีนนะครับก็ยืนการนะครับว่าเขาจะพัฒนานักฟุตบอลของเขาไปสู่ระดับโลกนะครับค้าแข้งระดับโลกให้ได้นะ เขามีการจัดการอย่างไรเขาทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอโค้ชเตี้ยนะครับวิเคราะห์วันนี้กันเลยนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับ ลีกไชนีสซูเปอร์ลีก
ครับ
ถือว่าเป็นลีกที่ ในทั่วโลกเขารู้ว่าเป็นนักเตะที่ซูเปอร์สตาร์หลายๆประเทศเข้ามาโกยเงินหยวน เนื่องจากตอนแรกนะครับประเทศจีนหรือว่าลีกไชนีสซูเปอร์ลีกเป็นประเทศที่ให้ เพดานค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงที่สุดในโลก
ครับ
แล้วตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลจีนได้เล็งเห็นแล้วว่า จะมีการลดมีการจำกัดเพดานค่าเหนื่อย
ครับ
ของนักเตะต่างชาติและนักเตะทีมชาติจีน
ครับ
เอาประเด็นเราอันนี้คือผมจะท้าความให้ฟังนะครับว่า ทำไมเหตุผลที่ไชนีสซูเปอร์ลีก ถึงต้องจำกัดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะ ตอนแรกเขามีนโยบายที่ว่าสามารถเอานักเตะ ที่มีเป็นระดับโลกเข้ามาอยู่ในลีก
ครับ
เพื่อทำการพัฒนานักเตะ
แล้วก็สโมสร
แล้วก็สโมสรทีมชาติจีนให้ก้าวไปสู่ให้ก้าวทันอิหร่านญี่ปุ่นออสเตรเลียหรือ
ครับ ครับ
เกาหลีใต้
ครับ
แต่
คือตรงนี้นะครับคือว่าที่ต้องเอานักเตะต่างชาติเข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งคือว่าต้องการพัฒนา สโมสรด้วยนะครับถ้าเกิดสโมสรไม่มีผลงานไม่สามารถที่จะดึงเงินเข้ามา
ใช่ครับ
ในสโมสรได้
ครับเพราะว่า
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ทางสมาคมฟุตบอลของจีนคือให้ แต่ละสโมสรคุณอัดเงินเต็มเลยคุณอยากให้เท่าไหร่คุณประเคนให้เลย
ครับ
แต่ผลงาน ก็ถือว่านักเตะจีนก็ยังล้าหลัง
ครับ
คือนักเตะที่มาเล่นเขามาเล่นเอาเงินเขาไม่ได้มีการมาพัฒนาลีกจีนให้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ตอนนี้คือทางสมาคมฟุตบอลของประเทศจีน
ครับ
ได้ทำการเขาเรียกว่าอัดเพดานนักเตะ ในซีซั่นหน้าในปี 2021
ครับ
คือ นักเตะทีมผู้เล่นสัญชาติจีนต้องได้รับค่าเหนื่อยไม่เกินปีละ
อืม
572,000 ปอนด์ต่อปีหรือราวๆ
ครับ
23 ล้านบาท
ครับ
ส่วนนักเตะต่างชาตินะครับ ต้องได้รับค่าเหนื่อยไม่เกิน 2.7 ล้านบาท 2.7 ล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ 109 ล้านบาท
ครับ จาก70เป็น 109เลย
ครับ ถ้าสโมสรไหน ไม่ทำตามกฎจะถูกตัดแต้ม 24 แต้ม
โอ้โห
ถือว่าตอนนี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีก สูงกว่าพวกเคลีกในเกาหลีใต้เจลีกในญี่ปุ่นประมาณ 10 กว่าเท่า
ครับ
ซึ่ง ประเทศจีนนั้น มีนักเตะที่ค้าแข้งอย่างมากมายอย่างเช่นชาติจีนนะครับมีตั้งแต่พวกฮัค คาร์ลอสเตเบสออสการ์เปเล่ แล้วก็ลาเบซี่มีนักเตะหลายๆคนที่เข้ามากวยเงินหยวน
ครับ
ตอนนั้นที่มีข่าวว่าสโมสรซิ่งไฮ้เซินหัวให้เตเวส คาร์ลอสเตเบสอยู่ที่ 650,000 ปอนด์
ครับ
ต่อสัปดาห์
ครับ
ถือว่าเป็นนักเตะที่มีรายได้มหาศาล
อือฮึ
แล้วก็ไม่สามารถนักเตะพวกนี้ไม่สามารถมาพัฒนานักเตะจีนที่ยังตามหลัง พอทีมชาติจีนแข่งฟุตบอลโลก หรือฟุตบอลอะไรยังตามหลังพวกเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไร
เยอะมากหลายก้าวเลย
เยอะมาก แล้วก็การตกรอบของฟุตบอล AFC Champions League ของอาจจะเป็นสโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัวปักกิ่งกัวอันแล้วก็ กวางโจวเอเวอร์แกนคือพวกนี้เป็นสโมสรมหาอำนาจเงิน
ครับ
ที่จะถูกทำการ ที่ถือว่านักเตะต่างชาติพวกนี้ไม่สามารถยกระดับ นักเตะจีนหรือสโมสรจีนเป็นก็เป็นไปได้
ครับ
แต่ผมว่าเป็นในมุมมองที่ดีนะครับที่ ประเทศจีนทำกฎข้อนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการจำกัด
ครับ
เพดานนักเตะต่างชาติเพื่อพัฒนานักเตะของจีนเอง
ครับ
ให้ก้าวไปสู่เป็นระดับเหมือนกับพวกเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณพวกนี้ครับ
ครับ
ในมุมมองผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
ที่เขาจำกัด ค่าเหนื่อยของนักเตะทุกคนเพื่อให้มีเพดานในการเอานักเตะต่างชาติมาไม่ใช่ว่า นักเตะต่างชาติคุณมากวยเงินในประเทศจีนแล้วคุณไม่สามารถมีการพัฒนาและหรือ
ครับ
สร้างระบบหรือว่าสร้างระบบอะไรให้กับประเทศจีนได้
ครับ
คือว่าคุณเอาง่ายคือ
ครับ
คุณเป็นนักเตะอาชีพแต่คุณเป็นอาชีพที่ไม่มีใจ
ครับ
มีใจเฉพาะคือมาเอาเงิน
ครับ
แล้วก็เล่นให้จบการแข่งขันอันนี้คือเรียกว่า
ครับ
ไม่มีใจในการที่จะมาพัฒนาประเทศจีนหรือนักฟุตบอลจีนให้ก้าวขึ้นไปสู่ในระดับโลก
ครับ ครับบทเรียนนี้ เป็นบทเรียนกับประเทศไทยยังไงบ้าง
ผมคิดว่านักเตะตัวเนี้ยในประเทศไทยนะครับ
อืม
เป็นบทเรียนเป็นอย่างมากเนื่องจาก
ครับ
ศูนย์หน้าของไทยลีกแทบทุกทีมจะเป็นต่างชาติ
ครับ
ทั้งหมด
ครับ
ผมคิดว่าตัวเนี้ยนักเตะทีมชาติไทยนะขาดอย่างเดียวคือขาดศูนย์หน้า
ครับ
เพราะว่าทุกคนจะพึ่งพาอาศัยกองหน้าอย่างเดียว
ครับ
ที่เป็นต่างชาติแล้วก็กองหน้าไทยแทบจะไม่มีเลย
ครับ
เนี่ยเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ประเทศจีน น่าจะเป็นบทเรียนที่ประเทศจีนอาจจะทำให้ หลายๆทีมในทวีปเอเชียได้เห็น
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อือฮึก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นข่าวอีกมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ ข่าวผมอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมดูนะครับก็เรื่องของจีนตอนนี้ปราบพวกคอร์รัปชันด้วย
ใช่ครับใช่
นะครับก็ต้องจำกัดเงินต่างชาตินะครับ การฟอกเงินเข้ามาในระบบ
ใช่ครับเพราะว่า
เป็นส่วนหนึ่งด้วย เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลัง
ผมคิดว่าในประเทศจีนคือตอนนี้เขาอาจจะจำกัดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าเป็นแนวคิดที่ดีที่ดีดีมากนะพอ
ครับ ดีด้วยครับ
ดีพอสมควร
ข้อเสียก็มีแต่ข้อดีก็มีครับสำหรับวันนี้นะครับก็
ครับ
มีคำถามนะครับสุดท้ายนะครับก็คือประเทศจีนนะ มีการ ปรับนะครับ ให้นักเตะต่างชาติมีค่าเหนื่อยน้อยลงหรือมากขึ้นนะครับโพสต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับเราจะพัฒนาช่องกันต่อไปเราจะลงคลิปทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับในช่วงตอนหลังเที่ยง อาจจะมีคลิป2คลิปหรืออาจจะลากยาวไปถึงวันศุกร์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รักษาสุขภาพด้วยปีใหม่แล้ว วันนี้นะครับเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ